My girlfriend likes to party and always drunk up Bacardi and she likes showing off her body and daydreaming of a hot Ducati man. Oh, I'm a party boy. Is she a party girl?
สวัสดีครับ ผมนายณัชนนท์เอี่ยมดารา ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากการฝึกงานสำหรับวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชี่ยวชาญในการซ่อมอุปกรณ์ จะเชี่ยวชาญขนาดไหนนั้น ไปดู
สวัสดีครับ ผมนายวรชิต ฤนุสาร เรียนอยู่คณะอุตสาหกรรมเกษตร สาขาการจัดการเทคโนโลยีฟาร์ม อยู่ชั้นปี 2 ครับ ได้ฝึกงานอยู่ที่ธุรกิจไก่เนื้อครบวงจรนครราชสีมา ระหว่างการฝึกงานก็ได้ทำในส่วนต่างๆหลายด้านครับ
นี่แหละครับโฉมหน้าน้องฝึกงานที่โคราช
ฮัลโหลครับหัวหน้าแล้วครับ ครับผมให้ผมไปพบที่ห้องใช่ไหมครับ ครับครับ สวัสดีครับหัวหน้าเรียกผมได้เลยครับ
เออหยีไปเรียกพี่หน่องมาหน่อยสิไม่รู้ว่าซ่อมอุปกรณ์เสร็จหรือยัง
ได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับหัวหน้า
เอ้ย ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้อุปกรณ์เรามีปัญหาบ่อยเหลือเกิน
โอเคหัวหน้าเดี๋ยวผมจะรีบไปช่วยแก
เออ
โอ้โห ช่างเป็นคนดีมีน้ำใจสุด
ไปครับหัวหน้าสวัสดีครับ
พี่เป็นไงบ้างอ่ะหัวหน้าฟังมาถาม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวใกล้จะเสร็จแล้วแป๊บเดียว
ให้ผมช่วยไหมพี่
เฮ้ยประสบการณ์พี่ทำงานมากกว่า 20 ปี ไม่ต้องห่วง
ๆ ถ้าพี่เก่งขนาดนี้ชิลแน่นอนงานนี้
โอเคพี่โอเค พี่น้องเป็นไงบ้างพี่
เฮ้ยพี่ไหนบอกชิลไง
เฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว
ให้ผมช่วยไหมพี่ผมมันจะไวขึ้นอ่ะ
เฮ้ยระดับเรียนอย่างพี่แล้วคนเดียวสบายสบายไปทำอย่างอื่นก่อนไป
โอเคพี่
สบายจริงๆ สบายจนปากหวอเลยเนี่ย
เออหยีเป็นไงบ้างพี่หน่องซ่อมอุปกรณ์ถึงไหนแล้ว
อ๋อพี่น้องกำลังซ่อมอยู่ครับ เสียงอะไรหัวหน้า
เฮ้ยไปดูกันดิ
มันก็คือเสียงระเบิดนะสิ โอ้โหมีหน้าถามเลย
เฮ้ยน้องเกิดอะไรขึ้น
เป็นท่าทางเทคนิคหรือเปล่าครับหัวหน้า
เทคนิคอะไร ออกมาตัวขาวขนาดเนี้ย
เฮ้ยแล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ยอุปกรณ์ก็ต้องใช้งาน
อาการเป็นยังไงอะพี่
อาการเป็นยังไงพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันถามมาตั้งนานแล้วมันยังไม่ตอบพี่เลยเนี่ย
โอเคพี่ผมขอเข้าไปดูหน่อยนะ เสร็จแล้วพี่
ไปดูกัน
เฮ้ย เอ็งทำได้จริงว่ะ มาสมแล้วที่เป็นน้องพี่ให้พี่กอดสักทีนึง
อยู่ดีๆมารักกันเฉย
ไม่เป็นไรพี่
นี่ถ้าไม่มีเองนี่พี่แย่จริงๆนะ
เออหยี เอ็งเบลความรู้พวกนี้มาจากไหนเนี่ยมืออาชีพจริง
อ๋อ มันเป็นความรู้เบื้องต้นของเด็กการจัดการเทคโนโลยีฟาร์มครับหัวหน้าที่ต้องทำได้ก่อนจะมาฝึกงานครับ
ๆ โอ้เยี่ยมจริงๆ พากันมาฝึกบ่อยๆนะหยี
ครับ
เออ มีอุปกรณ์ที่ยังไม่ได้ซ่อม มีไม่เยอะมากประมาณ 20 กว่าตัว
อะไรนะ 20 ตัว จัดไปเลยไอ้น้อง
ซึ่งแรกๆพวกพี่เขาก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวผมสักเท่าไหร่นะครับ แต่พอผมได้ลองเข้าไปซ่อมแซมอุปกรณ์แล้ว อุปกรณ์ก็สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ซึ่งงานหลักๆก็เป็นงานของช่างที่ประจำอยู่ที่ฟาร์มอยู่แล้วนะครับ แต่ทางคณะอุตสาหกรรมเกษตรก็ได้นำอุปกรณ์ที่ใช้ในฟาร์มจริงๆนะครับ มาสอนนักศึกษาเพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้ถึงวิธีการใช้งานและการแก้ปัญหาเบื้องต้น ก่อนที่จะเจอหน้างานจริงครับ
ขอขอบคุณนายวรชิต รื่นนุสาร นักศึกษาคณะอุตสาหกรรมเกษตร สาขาการจัดการเทคโนโลยีฟาร์ม เจ้าของเรื่อง เชื่อสิ ผมทำได้
เห็นไหมน้องก็ทำได้สำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วครับ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตาม อ๋อ อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง PIM Station ด้วยล่ะ สวัสดีครับ